สวัสดีค่ะ นี่เป็นราศีกุมภ์ ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ กุมภาถึง สิบสี่ มีนา เป็นดวงโดยรวมประจำเดือนตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นเรื่องเกี่ยวกับการงาน ความรัก สุขภาพ เดี๋ยวเรามาดูชาวกุมภ์ในเดือนตุลา พลังงานของชาวกุมภ์ในเดือนตุลาได้ไพ่อะไรบ้าง ที่เป็นพลังงานของคุณ โชคลาภเป็นอย่างไร ความรักเป็นอย่างไร ใครที่มีดวงดีอยู่แล้ว ข้ามผ่านไปได้ดูเพื่อเป็นความบันเทิงได้ เพราะว่านี่มันเป็นดวงโดยรวมที่มันอาจจะไม่ตรงกับทุกท่านนะคะ ต้องบอกเลยเนาะ เดี๋ยวจะว่า เอ๊ะ ทำไมบางครั้งตรง บางครั้งไม่ตรง เพราะเราอ่านเป็นดวงโดยรวม อ่านเป็นวงกว้าง ไม่ได้เฉพาะเจาะจงผู้ใดคนใดคนหนึ่ง แบบนั้น ครบหรือยังเนี่ย เดี๋ยวนะ อ่ะ รู้สึกว่า เดี๋ยวนะ อืม อ่ะ ชาวกุมเป็นเดือนที่ชิลนะ The Fool The Fool นี่คือคนรักอิสระมองโลกในแง่ดี มองเห็นถึง เอ่อ ความเป็นจริง มองเห็นถึงความเป็นไปในชีวิต อืม ทำไมมันเป็นกี่ดาบเนี่ย แปดดาบ เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เออ มีอะไรที่ชาวกุมจะต้องปล่อยวางหรือ เออ อืม เดี๋ยวนะ เออ ในเดือนตุลานี้ มันเป็นช่วงที่ ชาวกุมนะ เรามาว่ากันถึงเรื่องงานก่อนแล้วกัน อาจจะรู้สึกเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยตรงที่ว่า การที่จะต้องสู้กับอะไร เผชิญกับปัญหาต่างๆ ด้วยตัวของคุณเอง Queen of Swords ช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงที่ต่อสู้ด้วยตนเอง ลุยด้วยตนเอง ถึงแม้ว่าโอกาสที่เข้ามา หรือสิ่งที่คุณทำนั้นมันจะเสี่ยงมากขนาดไหน แต่คุณก็พร้อมที่จะเสี่ยงเห็นไหม ยืนอยู่บนปากเหว ไม่รู้ว่าตกลงไปแล้วจะเป็นยังไง คุณก็ยังทำหน้าละลื่น ทำหน้าชิลอยู่ คือไม่กลัวอุปสรรค ไม่กลัวความเปลี่ยนแปลง อะไรจะเปลี่ยนไปก็พร้อมที่จะเผชิญของชาวกุม ก็เลยแบบเหมือนกับ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามากระทบในช่วงนี้ ชาวกุมค่อนข้างพร้อมที่จะสู้ คือมีสติ ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้องเป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้หรือทำไม่ได้ ของชาวกุม อาจจะมีปัญหาอะไรที่รู้สึกหนักอกหนักใจ อืม เดี๋ยวนะคะ มีการใช้ความคิด แปดดาบ และแฮงแมน ต้องบอกว่าชาวกุมในบางส่วน มีการตกงาน มีปัญหาชีวิตเข้ามากระทบกระทั่ง จนรู้สึกว่ามันมากจนที่ไม่มีอะไรจะหนักไปมากกว่านี้แล้ว แล้วชาวกุมยังมีกำลังใจที่ดี กำลังใจที่ดีนี่หมายถึงว่าเป็นคนเข้มแข็ง อะไรมากระทบ เราก็พร้อมสู้ เรามีสติ มีความหนักแน่นอยู่ภายในใจ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่างที่บอกก็คือ มันเป็นเดือนที่ชาวกุมต้องรับกับปัญหาแบกรับกับปัญหามากมาย แต่ไม่ถอย เป็นคนที่มีความหนักแน่นในตัวเองพอสมควร มีความเป็นผู้นำ มีการตั้งรับโดยการใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาที่มันเข้ามาในชีวิตในช่วงของเดือนตุลา เพราะว่า ถ้าพูดถึงในเรื่องของงาน สิ่งที่ชาวกุมวางแผน สิ่งที่ชาวกุมจะต้องจัดการ มันเป็นเรื่องที่ ยังมาไม่ถึง คือสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้ มันยัง ไม่สำเร็จ แต่ไม่ใช่ไม่สำเร็จ แต่ความสำเร็จนั้น มันล่าช้า มันยังไม่ได้แบบ เหตุการณ์ยังไม่ได้ดังใจ ของชาวกุม ก็เลยเป็นปัญหาทำให้บางครั้งมันในแว็บหนึ่งอะ ในแว็บหนึ่งมันอาจจะรู้สึก คิดมาก วิตกกังวล กับสิ่งที่คุณทำ อยากให้มันสำเร็จ อยากให้มันจบ อยาก ไม่อยากให้มันค้างคา อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปอย่างราบรื่น แต่ทีเนี้ย มันมีอุปสรรค อุปสรรค ไม่ว่าด้วยเหตุใดก็ตาม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเหมือนกับว่า อุปสรรคที่เข้ามาเนี่ย อยู่ดีๆชาวกุมก็รู้สึก ปล่อยวางซะงั้น รู้สึกมองเห็น อะไรในปัญหาที่ ในเมื่อมันยังไม่ใช่ ไม่เป็นไร ฉันหยุดได้ ฉันรอได้ รอวันแห่งความสำเร็จ อ่า แบบนั้น รอวันแห่ง ความสำเร็จ คือทุกอย่าง ไม่ได้มาด้วย ด้วย ด้วยปาฏิหาริย์หรือโชคช่วย มันก็จะอยู่ที่จังหวะแล้วก็โอกาส ที่ชาวกุมรู้สึกว่า เออนะ ชีวิตมันเป็นจังหวะด้วย มันเป็นเรื่องของเวลาด้วย ไม่เป็นไร เรารอได้ เรารับได้ แบบนั้นนะคะ การขยับทำอะไรช่วงนี้ พอไปได้ แต่ถามว่าสำเร็จไหม ไม่ ยังไม่ได้ตามเป้าหมายที่ชาวกุมต้องการ ถึงแม้ว่ามันอาจจะหยุดบ้างนิ่งบ้างเป็นพักๆ แต่ก็ ชาวกุมก็รู้สึกว่า อืม ฉันจะยังจัดการไปได้ ถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ตามที่เราแบบ อยากจะให้มันสำเร็จ อยากจะให้มันแบบตามเป้าหมาย เป็นเดือนของ ของทุกสิ่งทุกอย่างที่ ที่ชาวกุมจะต้องรู้ว่า ถึงแม้มันจะเป็นค่อยแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่ยังไง ชาวกุมก็ยังมีกำลังใจที่ดี อ่า มันเป็น แปดถ้วยกับสิบดาบ แปดถ้วยกับสิบดาบนี่คือ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นในเรื่องของความคิดไหมที่แบบ รู้สึกว่าอยากหยุด รู้สึกว่าบางครั้งไม่อยากจะไปต่อ รู้สึกว่าพอเราข้ามไปอีกด้านนึงมันเหมือนกับ มันเป็นหนทางแห่งความมืดมน ไม่รู้ว่าเราจะเจอแสงสว่างเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราจะทำลงไปนั้น มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ในบางความรู้สึกของชาวกุม แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็อยู่ที่ชาวกุม ถ้าเราลดอัตตา ลดในความยึดมั่นถือมั่น ใจของชาวกุมนั่นแหละ จะเป็นเซนส์ในการนำทำให้คุณนำทางคุณ ไปสู่สิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้แย่ บางทีมันเป็นแค่ความรู้สึก หรือในเรื่องของงาน ในเรื่องของงานที่ต้องบอกว่า ถึงแม้ว่าทุกอย่างมันจะเริ่มต้นช้า ไปช้า มีปัญหาอะไร มีอุปสรรคอะไรเข้ามา ชาวกุมจงตั้งรับให้ดี เพราะนี่คือจังหวะชีวิต มันอาจจะดาวบ้าง เป็นช่วงของชีวิตเท่านั้น นั่นแหละจึงเป็นสิ่งที่ทำไมแม่หมอถึงบอกว่า ชาวกุมถึงได้เข้าใจเหมือนเหมือนเป็นคนที่เข้าใจปัญหา เข้าใจจังหวะชีวิต ก็เลยทำให้เดินหน้าต่อ ถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรเข้ามากระทบเป็นเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง อืม แบบนั้นนะ ของชาวกุม ถ้าอะไรก็ตามที่ชาวกุมเห็นว่า ชีวิตจังหวะมันเป็นแบบนี้ ก็ หมั่นฝึกฝนจิตบ่อยๆ เพราะว่าต่อไปการดำเนินชีวิตการวางแผนการจัดการอะไรด้วยตัวเอง มันจะทำให้คุณมีปัญญามากขึ้น มันจะทำให้คุณไม่หวั่นไหว ยิ่งเราหวั่นไหว ยิ่งเราอ่อนแอ มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างแย่ลงแบบนั้นของชาวกุม แต่ถ้าเราสู้เรายืนหยัด เราไม่ได้แพ้ต่ออะไรง่ายๆ ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะผ่านไป เราจะสู้กับมันได้ เรื่องของสุขภาพของชาวกุม ต้องระวัง ระวังในเรื่องของอย่าคิดว่าตัวเอง เอ่อ เป็นอะไรแล้วไม่ไปตรวจก็ได้ อย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของระบบภายในนะ ของชาวกุม ระบบสืบพันธุ์ ระบบ ระบบสืบพันธุ์ ระบบในช่องท้อง อ่า มีเกณฑ์ของการผ่าตัด สิบดาบ หรือการนอนโรงพยาบาล ด้วยโรคที่เกี่ยวกับลำไส้ กรดไหลย้อน เกี่ยวกับระบบมดลูก อะไรก็ตามในเรื่องของในในช่องท้องอ่ะ ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ชอบมาพากลหรือมันผิดปกติ ก็ไปตรวจไม่งั้นมันจะถึงขั้นผ่าตัดถึงขั้นนอนโรงพยาบาล สิบดาบ เป็นการเจ็บป่วยเฉียบพลันอะที่มันเรื้อรังแล้วเราไม่ไม่ไม่ทำการรักษา จนมันรุนแรง นั่นแหละ ทีนี้ก็จะทรุดละ พูดถึงร่างกายนะคะ ในเรื่องของการ เอ่อ การเจ็บป่วย แล้วก็ในเรื่องของความรัก ความรัก เป็นจังหวะที่ชาวกุมคอยใครสักคนหนึ่ง ชาวกุมรู้สึกว่าความรักในช่วงนี้ที่เจอน่ะมันไม่ใช่ ถึงแม้ว่ามันจะมีเข้ามา The Lover ยังไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณ ในลักษณะของคนคุยนะ ชาวกุมก็เลยคิดว่าไม่เป็นไร ใช้เวลาไปสักพักหนึ่งก็ได้ ถ้าไม่ใช่ก็ ก็คงไม่ ไม่ไปต่ออ่ะ แบบนั้นก็คง คงไม่คบอะไรอย่างเงี้ย อืม มันก็ดีนะ ดีกว่าแบบ อืม คบไปเรื่อยๆ ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ อย่างเงี้ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันคบทำไม อะไรอย่างเงี้ย นะ ถ้ามันไม่ใช่ก็ ก็เราก็ข้ามผ่านช่วงจังหวะเวลานี้ไป ถ้าคนมันจะใช่คนที่ดีๆ คนที่มีศีล คนที่มีคุณงามความดีที่เขาจะเหมาะกับเราอ่ะ เขาจะไม่ไปจากเรา ถูกไหม แต่ว่าถ้าคนที่ไม่ได้เหมาะอะไรกับเราเลยแล้ว เป็นคนที่ ถ้าเกิดว่าเราสานต่อหรือคุยต่อไป มันจะมีแต่เรื่องที่ไม่ดีไม่งามเกิดขึ้น ก็เป็นไงล่ะ ม้วนเสือพับเก็บจบไปเลย แค่นั้น จะได้ไม่เกิดปัญหา ส่วนคนมีคู่ ก็ระวังในเรื่องของความมีเสน่ห์ ประเภทแบบรักซ้อน ประเภทแบบ อ่า มีอะไรปิดบังคนรักตัวเอง อย่าทำ เพราะมันจะเกิดปัญหา ปัญหาอะไร ปัญหาที่เป็นแฮงแมนและสิบดาบ ปัญหาแห่งการเลิกร้าง เลิกรา เพราะฉะนั้นให้ระวังนะจ๊ะชาวกุม ถ้ามีรักดีอยู่แล้ว อย่าไปนำปัญหา เกี่ยวกับเรื่องซ้อน เกี่ยวกับมือที่สามเข้ามา เดี๋ยวมันจะจบไม่สวย ในคนที่มีครอบครัว มีคู่รัก คู่ครองอยู่แล้ว ก็นี่ก็จะเป็นดวงโดยรวมของชาวกุมประจำเดือนตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ก็ขอให้รักษาสุขภาพนะคะ เดินทางปลอดภัยแล้วก็มีโชคมีลาภ ร่ำรวยกันนะจ๊ะชาวกุม ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง แล้วเรามาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ